เอาทุเรียนฟรีพี่น้อง เออเพิ่นให้เขาเจ้าบอกอยู่พุ่นเห็นบ่พนักงานปอกก็ปอกอยู่พุ่นโอ้ยคนยังหลายอยู่ตัวนี้แหม่พุ่นน่ะเบิ่งเปียกทุเรียนคนก็ยังหลายเติบอยู่พุ่นแต่อันได้จับฉลากแล้วสิมาเอาทุเรียนฟรีได้มื้อนี้หน่วยหนึ่งแต่ว่าเบิ่งก่อนว่าสิได้เพิ่มบ่อ้าแต่แซ่บแท้พุ่นน่ะมาอู้ยพูใหญ่ๆเลยพูบักใหญ่เลยอืมเดี๋ยวไปติดต่อรับก่อนฮะผู้ใดบ่แม่นคนหลายแท้ละมื้อนี้อันนี้เจ็ดสิบเก้าสิหน่วยน้อยจ้าสิโตปาดคนแหม
เดี๋ยวมันก็จะสุกครับ มันก็จะสุกนะครับ ครับ เพราะว่าทุเรียนเนื้อสวยมาก เนื้อเหลืองมากครับพี่
เนื้อเหลืองดีดีเลยใส่
อันนี้อัน
นวลนวลสุกเต
สุกเพิ่นว่าสุก
มันมีจักนวล
สองคู่ยาวสามคู่น้อย
สามคู่น้อยแต่เปียกบางเนาะบางบ่
ให้เพิ่นกรีดให้
จักโลบ่
เพิ่นกรีดให้เบิ่งก็ได้
ยายอะบ่หนูขึ้นขึ้นน้อยแท้วะ
ไอ ฟิลเอาเอาภูกลางมาให้พี่เขาอีกภูหนึ่งมาเอาใส่กล่อง
เอาบ่ สรุปเอาใดไปหาเบิ่งหาเบิ่งก่อนซุมใดเป็นตาสุกแปดเก้า
ไม่เป็นไรพี่เอาไปให้กิน เอาไปกินครับว่าเป็นหยังนะครับ
ซุมนี้สุกว่าซั่นโอ้ยเปลี่ยนแล้ว อันนี้
ถ้าใส่ตู้เย็นทุเรียนจะไม่สุกนะครับ
ไปแน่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  ไปแน่ ยายสุกแล้วว่าสุกอันนี้แปดสิบเก้า
มองใดทั้งที่มันออกพุ่นน่ะ
เออ สี่ผู้
เรียกระบ่ดนี่คือบ่งาม
มันเหลือซ้ำนี่
มันบ่งามก็บ่ไปเอาเจ็ดสิบเก้าโอ้ยหมดมันบ่มีดินี่
นี่เดมีหน่อยๆ
บ่มีคือมื้อนั้นล่ะนั่นเบิ่งแหน่คือบ่เอาบักตรวจๆแหน่
มันบ่มี ไปไปหาไหม
มันบ่งามมั้ง
เปลือกเป็นปอกเป็นตาง่ายเป็นตาง่าย คนยังหลายอยู่
เก้าโลน่ะเอาไปอบแล้ว